แกเองนี่แหละ แกไปกินข้าว แกยังไม่ได้กินข้าวเลย เราเก็บเสร็จเราก็ไปเอาข้าวมา แล้วก็รีบกินรีบกินแล้วก็มาใส่
โอ้โหชีวิตเกษตรกร
เพราะว่า เวลา เดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลาขายเขา
เออเพื่อนเขาก็มากันแล้ว แต่วันนี้ยังไม่มีกระเจี๊ยบลงนะ ยังไม่เห็น
อ๋อ
อืม เมื่อวานนี้กระเจี๊ยบราคาลงนี่
ไอ้เหรอเท่าไหร่อ่ะ
อืม เมื่อวานนี้4 หรือ 50 บาทเอง
หืม
จริง
พอตะเกียบออกเยอะ เริ่มได้เยอะ ก็ลงแล้วเหรอ
อืม วันนี้อาจจะขึ้นก็ได้ เพราะว่ามันราคาเช้ากับราคาไอ้เย็นมันไม่เหมือนกันน่ะ โอ้ยของแกอ่อนดีจังเลยอะการ
ก็เก็บรุ่นนี้แหละ เก็บกระเจี๊ยบอ่ะ
อืม
มันมีบ้างอย่างเงี้ยหน่อยนึงเราก็
เออ ที่กรุงเทพมีแต่แบบนั้นนะแก ฉันซื้อกินมีแต่อย่างเงี้ย ฝักที่แกโชว์เมื่อกี้
มันแก่อย่างนั้นน่ะ
เออ ใช่ ฉันซื้อกินกรุงเทพมีแต่อย่างนั้น
เอาไปกินสิ
โอ้ไม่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 แกเอาไปขายเถอะ
โอ้เอาไปเถอะแค่กินน่ะ
เอ้ยไม่ได้ทำอะไรกิน ขอบใจมาก ไม่ได้ทำอะไรกิน
มีอะไรก็ไปทำกิน เอเห็นเขาแถวนี้เขาชอบกินเอนั่นน่ะชอบกินดิบเวลกินกับส้มตำอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ กินกระเจี๊ยบดิบๆเนี่ยนะ
อืมมันอร่อยนะกินตะเกียบดิบอ่ะ
หรอ
ไปล้างแล้วก็กินกับน้ำพริกหรือว่ากินกับไอ้ส้มตำหรืออะไรก็ได้
อ๋อหรอ ที่กรุงเทพก็คือต้องลวก
หรือปลาร้าสับก็ได้
ลวกอย่างเดียว
ลวกลวกก็กินได้แต่มันเป็นยางเหนียวเหนียวไง
อ๋อเขามีวิธีต้มอยู่ที่ไม่ให้เป็น
อ๋อ
จ้า
ไอ้นี่อ่ะเขากินดิบก็อร่อยนะลองกินดิบดูสิ
อืม เออ เดี๋ยวไว้จะลอง
เขาเอาไปผัดด้วย
อืม
ผัดใส่น้ำมันหอยอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวพี่กุ้งจะบอกว่าเทคนิคการต้มกระเจี๊ยบที่ไม่ให้มันมียางยืดๆอะนะทำยังไง ก็ปกติแล้วอะถ้าเราปกติเราซื้อกระเจี๊ยบมาถ้าเราอยากกินน้ำพริกกันภาคกลางใช่ป่ะเราก็จะต้มไปเลย มันก็จะมียางยืด แต่เทคนิคอันเนี้ยพี่กุ้งก็ดูเขามาอีกทีหนึ่งก็เอามาเป็นวิทยาทานนะเขาก็ต้มน้ำให้เดือดเลยนะ แล้วก็ใส่ส้มมะขามลงไปน้อยนึง ไม่ต้องใส่เยอะหรอก ใส่ลงไปน้อยนึง พอส้มมะขามมันไอ้นี่ดีแล้วอะแตกดีแล้ว เราก็ใส่กระเจี๊ยบลงไป นั่นแหละ แล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นเหมือนเดิมที่เราทำกันนั่นแหละ แล้วแค่นี้กระเจี๊ยบมันก็จะไม่ยางยืดแล้ว ทุกคนลองไปลองทำดูนะ พี่กุ้งทำแล้วมันได้ผลนะ ทุกคนลองเอาไปทำดูว่าใครได้ผลไม่ได้ผลก็ทักมาบอกกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
กินไม่ได้
หรือไม่ถ้าไม่มีส้มมะขามนะ ไม่มีมะขามเปียกอะ่ะ ก็เอาเป็นมะขามขวดก็ได้ หรือว่าลองเป็นน้ำส้มสายชูดูก็ได้ แต่น้ำส้มสายชูพี่กุ้งยังไม่ได้ลองนะ ใครลองแล้วก็มาทักบอกด้วยว่าสำเร็จไม่สำเร็จนะจ๊ะ วันนี้พี่กุ้งก็พามาดูเพื่อนพี่กุ้ง เก็บกระเจี๊ยบไปขายนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งแพนให้ไปดูต้นกระเจี๊ยบนะ พี่กุ้งอาจจะเดินเร็วหน่อยนะคะ จ้า อันนี้ก็เป็นไก่ที่เขาเลี้ยงปล่อยไว้นะ เขาก็เลี้ยงกินไข่แล้วก็ออกแม่พันธุ์ การไก่มันไปดงกระเจี๊ยบแกเต็มเลย
โอ้ยช่างมันเถอะมันไปกินหนอนกินบุ้ง
อ๋อ อันนี้ก็เป็นต้นกระเจี๊ยบนะ เนี่ยแหละมันยังเล็กๆอยู่แต่มันก็ออกลูกนะ ดูสิ เห็นยังนี่แหละต้นกระเจี๊ยบที่เขาปลูกกระเจี๊ยบแล้วก็ไปขายให้พวกเรากินกันที่กรุงเทพ เนี่ยนะจ๊ะก็คือต้นกระเจี๊ยบ ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของที่บ้านเมืองใหม่พัฒนาน้ำก้อหล่มสักที่พี่กุ้งมาอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นไร่นาสวนผสมของเพื่อนค่ะ เขาก็จะปลูกนู่นปลูกนี่อะไรของเขาตามฤดูกาลนะคะ หน้านี้เขาก็ปลูกกระเจี๊ยบค่ะ แต่พื้นที่ที่ถัดไปทางนู้นเขาก็จะปลูกยาสูบกันนะคะ นี่เพื่อนปลูกกระเจี๊ยบอยู่ค่ะ ปลูกดอกไม้อยู่ตรงนู้นด้วย เดี๋ยวพี่กุ้งซูมให้ดูดอกไม้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนแล้วดอกไม้ <laughs> เนี่ยจ้า ก็จะเป็นสวนกระเจี๊ยบของเพื่อน เห็นยังนี่ ดอกไม้เนี่ยเห็นนะ ดอกดาวเรืองนี่แหละเขาปลูกดอกดาวเรืองตรงนู้นมันไกลเรียบๆพี่กุ้งขี้เกียจเดินไป แผนให้ดู แผนให้ดูเลย นี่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 จ้า บรรยากาศของสวนนะจ้า บ๊ายบายทุกคน